โอ้โหฮะนี่คือมันเลือดนกของน้าเล็กฮะก็เป็นหัวอากาศฮะที่ ขึ้นอยู่กับเครือนะ เครือของมันเลือดนก พอดีมีลูกค้าสั่งนะ อยากได้สักกิโลเอาไปปลูกฮะอยากได้หัวใหญ่ๆเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวเราก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะ ประมาณสักหนึ่งกิโล
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ พามาดู สินค้าอีกหนึ่งชนิดที่ อยู่ในสวนของเรานะ นั่นก็คือมันเลือดนกนะ หรือว่าบางที่อาจจะเรียกมันเลือดหมูนะ ก็ ถือว่าเป็นมันพื้นบ้านนะสมัยเก่าดั้งเดิม ที่หลายๆคนเนี่ยเกิดมา เจอนะแล้วก็ได้กินได้สัมผัสกันตั้งแต่เล็กๆนะ สำหรับตัวนี้ น้าเล็กก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหหน้าหนาวเนี่ย เอามันแบบนี้ไปย่างกิน สุดยอดเลยอร่อยมากๆนะ มีความสุขฮะนั่งผิงไฟไปด้วยแล้วก็ได้ย่างมันกินด้วย นะ หรือเวลาทำกับข้าวแม่ก็จะไปแกงใส่ ไม่ว่าจะเป็น อ่อมปลานะใส่ปลาใส่ ปูนะ ทาง อีสานหรือว่าทาง สุรินทร์นะเขาจะเรียกว่าอะไรนะที่ เป็น ละแวกระดามนี่ใส่กับละแวกระดามเนี่ยสุดยอดเลยนะหรือว่าแกง มันใส่ เนื้อปูนั่นแหละนะ อร่อยฮะอร่อยมากๆเลย เชื่อว่าหลายคนก็กำลังกำลังตามหาอยู่ น้าเล็กก็มีไม่เยอะนะเพราะว่าปีนี้มีไม่เยอะจริงๆก็พยายามอนุรักษ์เอาไว้สะสมเอาไว้นะพอดีมีลูกค้าสั่งเลยก็ต้อง เนี่ยขายให้เขานะ ส่งไปที่เขาไปปลูกที่กรุงเทพนะไม่ใช่ธรรมดานะ พื้นที่ก็บอกพอมีปลูกอืมน้าเล็กก็บอกว่ามันจะต้องเลื้อยขึ้น บนต้นไม้นะเพราะว่ามันต้องไปหาแสงแดด เดี๋ยวจะไปรก เขาบอกไม่ต้องกลัวเขาเตรียมร้านไว้ให้แล้วเนี่ยแสดงว่าเขาวางแผนไว้ดีนะ อ่ะเดี๋ยวเราไป เตรียมส่งให้เขาหน่อย
เขาก็
กำชับมาว่าอยากได้หัวใหญ่ๆที่จะเอาไป ลงดินนะ คือปกติพวกนี้มันก็สามารถที่จะผ่าได้นะสามารถที่จะ ผ่าเป็น ชิ้นเล็กๆไปปลูกได้ แต่ว่า มันจะโตไม่สะใจนะ แต่ถ้าได้หัวใหญ่ๆไปปลูก ปีนี้ปีหน้าได้ หัวใหญ่แน่นอน เพราะว่ามันจะมีอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบให้มัน ใหญ่นะพร้อมที่จะ ออกลูกออกหลานนะ นี่แหละฮะของดีๆบางทีเราก็หลงลืมกันไปหากัน ไม่ได้แล้วนะ น้าเล็กอยู่สัตหีบก็ยังอนุรักษ์พยายามอนุรักษ์ไว้เหมือนกันนะ เนี่ย มีของเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะ แปลงเป็นเงินได้แล้วก็ได้แบ่งปันด้วยไม่ใช่ว่าได้เงินอย่างเดียวเราได้แบ่งปันคนอื่นช่วยกันอนุรักษ์ของดีๆอย่างนี้เอาไว้นะ ก็ ฝากให้คิดนะสำหรับคนที่ มีของดีๆอยู่ที่บ้านแต่เราไม่ได้ แบ่งปันคนอื่นเนี่ย ก็น่าเสียดายนะ เนี่ยมันอื่นก็มีนะแต่ว่าอันนี้ ก็หาซื้อมาจากที่อื่นเพื่อที่เอามา เพาะปลูกที่นี่นะ ก็เป็นพวกมันพร้าวนะมันเดาะ มันมือเสือนะ เนี่ยลูกค้าสั่งครับประมาณสักกิโลหนึ่ง เนี่ยก็น่าจะพอแล้วเนี่ย หนักนะเนี่ย เดี๋ยวส่งทางไปรษณีย์ให้เขาวันนี้ฮะนะ อ่ะนี่แหละครับก็ ยุคของยุคนี้เรื่องของการค้าขายก็เป็นเรื่องของการขายแบบออนไลน์เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเงินหายากเพียงแต่ว่าเรา ต้องมีวิธีการที่จะ แบ่งปันแชร์ให้คนรู้ว่าเรามีของพร้อมที่จะขาย นะคนที่เขาค้นหาน่ะก็มีเยอะ นะ อะไรเล็กๆน้อยๆนะ เราก็สามารถที่จะขายได้ทั้งนั้นแหละนะ แม้จะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ทำให้เงินไหลเข้าบัญชีของเรา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ